รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
แม่น้ำโขง มหานทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตริมสองฝั่ง ก่อเกิดเป็นธรรมชาติอันงดงาม การเดินทางเรียนรู้ตามสายแม่น้ำโขง จึงเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ที่จะทำให้เราประทับใจกับวิถีชีวิตผู้คนริมสองฝั่ง ที่ผูกพันกับสายน้ำอย่างลึกซึ้ง ลุยสยามวันนี้ครูเกรกจะพาคุณผู้ชมเดินทางลัดเลาะไปตามริมน้ำโขงที่ภาคอีสานจังหวัดเลย ซึ่งเรื่องราววิถีชีวิตความผูกพันของพี่น้องไทยและสปป.ลาวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในรายการลุยสยามตอนมนต์เสน่ห์ชุมชนริมฝั่งโขงวันนี้ครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลุยสยาม Teacher Greg เคยไปเที่ยวภาคอีสานโอ้โห หลาย ๆ ที่นะครับ บาดบักชิดาวาวยังก็ได้ แต่วันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตจะพบเจอกับแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นแม่น้ำที่อยู่ระหว่างประเทศไทยกับลาวแล้ววันนี้ผมตั้งใจว่าอยากเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้าน เอ๊ะอยู่ได้ไงนะครับ มากกว่านั้นจะรู้ว่าชาวไทยและชาวสปปลาว อยู่ด้วยกันได้ยังไงครับ
แม่น้ำโขงมีต้นกำเนิดจากบริเวณที่ราบสูงทิเบต เริ่มไหลผ่านประเทศไทยที่บริเวณสบรวก สามเหลี่ยมทองคำ อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย และไหลไปทางทิศตะวันออก ผ่านอำเภอเชียงของ ก่อนจะไหลเข้าประเทศลาวที่แก่งผาใด อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย และแม่น้ำโขงได้ไหลวกกลับเข้ามายังประเทศไทยอีกครั้งที่อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยโดยไหลผ่านจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และสุดท้ายที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ จังหวัดเลยเปรียบเหมือนประตูน้ำโขงสู่ภาคอีสาน มีสองอำเภอที่ติดริมฝั่งโขง เริ่มจากจุดบรรจบกันของแม่น้ำเหืองและแม่น้ำโขง ที่บ้านท่าดีหมี อำเภอเชียงคาน มาจนถึงอำเภอปากชม ชาวบ้านสองฝั่งพี่น้องไทยและสปป.ลาว ต่างก็หาเลี้ยงชีพด้วยการทำประมง ทำการเกษตร และมีความสัมพันธ์กัน ทั้งวิถีประเพณี วัฒนธรรม และความเชื่อ
ถึงแล้วอำเภอปากชมจังหวัดเลย ที่นี่นะครับ บ้านหาดเบี้ย แล้วด้านหลังผมนะครับ จะเห็นว่าเป็นริมแม่น้ำโขงนะครับ แต่แปลกใจว่าไม่มีน้ำเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่นะครับ แม่น้ำก็มันต่างกัน ที่แม่น้ำอยู่นู่นในเชียงคานนะครับ ที่เชียงคานน้ำมันเยอะลึก มีป่าในน้ำแต่ทีนี้ก็จะสังเกตว่ามีทราย มีหิน มีหญ้า แต่ผมเอง เอ๊ะสงสัยอยู่ได้ไงนะครับ แล้วชาวบ้านจะใช้ชีวิตอะไรยังไง ถ้าอยากรู้นะครับ เราจะลงเข้าไปดูนะครับ จะชมกับธรรมชาติ และวิถีชีวิตชาวบ้านที่นี่ครับ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
คุณปีมองอะไรอยู่นะครับ
มองพวกยายเขาร่อนทองอะครับ
อ๋อแล้วพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่ออานัทครับ
อนัท
ชื่อนายอานัทนาคำครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ครับ อ๋อดีมากผมชื่อเกรกนะครับ
ครับ
แต่วันนี้โอ้โหอยากรู้ว่าชาวบ้านใช้ชีวิตอะไรยังไงครับ
เขาก็จะมีอาชีพไอ้ร่อนทองเนี่ยครับ เป็นอาชีพเสริมครับ
อ๋อแล้วในน้ำมีทองด้วย
มีครับผม
โอ้โหโอเค
ครับผม
ห้ามเป็นอาชีพเสริม
เป็นอาชีพเสริมครับอาชีพหลักนี่เขาจะทำสวนทำไร่ครับ
แล้วอาชีพหลัก อ๋อ
ส่วนมากจะเป็นสวนมะม่วงครับ เพราะว่าภูมิประเทศแถวนี้เป็นภูเขา
ใช่
ไร่นาจะไม่ค่อยเยอะครับ
แล้วชาวบ้านที่นี่นะครับที่หาดเบียร์นะครับมาจากไหน
เขาจะย้ายมาจากฝั่งลาวก็มีครับจะไอ
อ๋อ
ครับจะไปได้สามีภรรยาอยู่ฝั่งลาวครับ ที่ตรงนู้นอาจจะเป็นเขาจะเรียกบ้านดอนเฮียงครับ
อ๋อนั่นแหละนี่ลาวอยู่โน่น
ใช่ครับ
นอกจากอำเภอเชียงคานที่ขึ้นชื่อเรื่องของวิถีประมงและการท่องเที่ยวแล้ว ที่จังหวัดเลยก็ยังมีชุมชนริมโขงที่อำเภอปากชม ซึ่งมีหมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อว่าบ้านหาดเบี้ยครับ
เจอแล้ว ทอง
เม็ดมาเริ่มเลย
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
นี่ไม่ใช่นี่หินเฉยๆนะครับ
มันหิ น
แต่ผมเองอยากรู้ว่าการร่อนทองนะครับมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับคุณป้า
ไปขุดดินก่อนไปขุดเอาดินมาถึงแล้วก็เอามาเทกใส่อันนี้แล้วเราก็ร่อน
ครับ
เอาอันนี้ออก
<laughs> ครับ ถ้าเราจะเริ่มก็ต้องหาดินทรายอย่างนี้ธรรมดาก็ไม่มีทองนะครับใช้
ไม่มีค่ะ ไม่มี
มันไม่ค่อยมีทอง
ไม่ได้
ทอง
เยอะครับ มันต้องอยู่ที่บริเวณที่ดินมันเหนียวครับ
โอ้ผมเองดูไม่ออกเดี๋ยวจะให้พี่คุณป้าพาไปดูนะครับไปหาดินดี
ครับผม
จ้ะ
ครับ
โอเค
เดี๋ยวให้ยายนวลไปขุดให้ดู
ได้ครับ อุปกรณ์ก็พร้อมมีถังแล้วก็จะมี
กะลามะพร้าว
กะลา
กะลาครับ ไปขุดดิน
ครับ
ไปหาทองจะรู้ได้ไงนะครับดินตรงนี้มีทองหรือเปล่า
ก็เราก็ไปขุดมาดูก่อน
ถ้าเจอก็โชคดีนะครับถ้าไม่เจอ
ค่ะใช่ ถ้าไม่เจอก็ลองใหม่
ลองใหม่
ลองใหม่
ถ้าจะไม่ผิดนะครับชาวบ้านที่หาดเบียก็มาจากฝั่งนู้นสปป.ลาวมาอยู่ที่นี่
ครับ
คุณป้าครับชาวบ้านมีความเชื่อหรือนับถืออะไรครับ
ก็นับถือศาสนาพุทธเรา แล้วก็พระใหญ่ของเราไง
แล้วได้ยินว่าที่นี่นะครับในน้ำโขงจะมีพญานาคจริงหรือเปล่า
มีจริงค่ะ
เคยเห็นไหม
เคยเห็นค่ะ
ว้าย
แต่เดิมทีก็คือ ความเชื่อของหมู่บ้านเขาจะนับถือพญานาคกับพระใหญ่ครับคู่กัน
แต่พระใหญ่นำมาจากไหนครับ
เขาจะนำมาจาก ดอนชมครับจะอยู่ฝั่งลาวครับ
ครับ
มันก็เป็นดอนของเขาเป็นดอนฝั่งลาวอยู่แล้ว
เป็นโดนเป็น ของฝั่งลาวเมื่อก่อนน่ะตอนที่เขาจะไปเอาไอ้ พระใหญ่นี่จะมีแต่เศียรนะครับ
เสียน
ครับ
ชาวบ้านหาดเบี้ย เขาก็ไปอธิษฐานบอกว่าถ้าอยากจะมาอยู่
หาดเบี้ย
คู่บ้านคู่เมืองของเราก็ขอให้ยกขึ้นเข้าไปแค่4 คนนะครับยกขึ้นเลย
ยกได้
ได้ครับ
สี่คนอายมาสี่คนยกได้
ครับ
จ้า
ครับ
แสดงว่าชาวบ้านมีพลังนะครับไม่
ค่ะ
ใช่ครับ
ธรรมดา แล้วตอนนี้คุณป้าก็ขุดหินนะครับแต่ชาวบ้านจะเรียกว่า
โอ้ย
ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าหินแห่ครับ
หินเฮ
เพื่อที่จะเอาไปร่อนหาทองครับ
ครับขุดดินเฮถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับไม่ยากขุดคำนี้นะครับเราจะใช้คำว่า dig d i g dig หินก็เป็น rock หรือ stone ก็ได้นะครับ ขุด หินแฮก็เป็น digging rocks หรือ dig rock นั่นเองครับ
ความหมายของชื่อหาดเบี้ยมาจากลักษณะทางภูมิประเทศ บริเวณที่ตั้งของหมู่บ้าน ซึ่งเป็นพื้นที่ดินราบ มีวงกว้างและยาวตามลำน้ำโขง เมื่อมีกระแสน้ำพัดมาในบริเวณนี้จึงเกิดการทับถมกัน แต่เมื่อน้ำลดพื้นที่แห้งแล้ง ชาวบ้านจึงเรียกบริเวณนี้ว่าหาด ส่วนคำว่าเบี้ยนั้นมาจากทรัพยากรธรรมชาติ คือหินเบี้ยที่มีจำนวนมาก ซึ่งในสมัยก่อนคนโบราณจะใช้เปลือกหอยและเบี้ยเป็นเครื่องแลกเปลี่ยนแทนเงิน เมื่อนำทั้งสองคำมารวมกัน จึงเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านว่า หาดเบี้ยครับ
แล้วต้องมีตะกร้าที่มีรูนะครับ
จ้าตะกร้ามีรูนี่เราจะเอามาใส่ อันนี้
เราจะแยกหินใหญ่ทราย
จ้าเราจะแยกหิน ให้ทรายลงไปตรงโน้นหินก็ต้องค้างอยู่ตรงนี้ข้างบน
ครับ
ชาวบ้านหาดเบี้ยจะนิยมร่อนทองคำในบริเวณริมแม่น้ำโขงในช่วงฤดูน้ำลงที่ไม่สามารถทำการเกษตรได้ครับ โดยใช้เครื่องมือสำหรับร่อนทองคำเรียกว่าบ้างหรือบั้ง ซึ่งทำมาจากไม้มะค่า มีลักษณะคล้ายกระทะ แต่รูปทรงก้นจะแหลมกว่านั่นเองครับ
ร่อนอาชีพได้เลยนะเนี่ย
เออ
อุ้ยพูดจริงหรือพูดเลยนะพี่
<chuckles>
ต้องมีร้องเพลงต้องมีดนตรีเนาะ
ครับ
เจอแล้วโอ้โหบาสเป็นเม็ดปักง่าย ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับมีดบักใหญ่
ลุยสยาม ลุยสยาม
แต่เราได้ทองมาด้วย
ครับ
เราต้องมีอุปกรณ์แยกเป็นก้อนใช่ไหมครับ
ไอ้ทอง
ครับ
ค่ะ อันนี้บาลอด
ครับปลาหลอด
ค่ะ
ภาษาอีสานเขาจะเรียกบาโลด
กอด ที่ว่า
บาหลอด
ครับ
ที่ว่าจะไปกอดเอาทองน่ะ
แล้วอันนี้จะใช้สำหรับจับทอง
จับทอง
จ้าจับทองอย่างเดียว
คือจับทองให้รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
อันนี้เป็นก้อนแล้ว
ครับอ๋อเห็นอยู่
ที่มันเป็นก้อนแล้วเนี่ยน่ะ
เป็นก้อนทองนะครับ
มันจะ
ครับ
แต่ยังเป็นทองดิบคือต้องเอาไปเผาอีกเ
เป็นก้อนแล้ว
ครับ
ผาให้สุก
ยัง
แล้วสีก็เปลี่ยนด้วยใช่ไหมครับ
ครับสีก็จะเป็นสีเหลืองครับถ้าเผาแล้ว
อืม
อันนี้เราไปร่อนแล้วเราเก็บเม็ดได้
ครับ
มันเป็นเม็ด
ถ้าเป็นเม็ดจะเป็นสีเหลืองเลย
เม็ดใหญ่มาก แล้วไข่เป็นก้อนหรือไข่เป็นกำ
ขายเป็นกรัมค่ะ15 กรัมนะบาทหนึ่งค่ะ
บาทหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทบ่ แล้วแต่ช่วงราคาทองขึ้นลง
อืมทองดิบอย่างนี้ประมาณกี่กรัมนะครับยาย
ขนาด5 กรัมค่ะ
อันนี้5 กรัม
ค่ะ
โอ้เยอะแล้วใช้เวลานานหรือเปล่านะครับถึงจะได้มี15 กรัม
อันนี้นี่ได้
อันนี้ใหญ่
5 กรัมนี่มันได้เดือนน่ะ
เป็นเดือน
จ้าเดือนหนึ่ง
ถ้าไปเจออย่างเงี้ยถ้าไปเจอเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยก็จะได้เร็วครับ
อ่า
ก็แล้วแต่ดวง
อ่า
ครับผม
ได้ไม่ได้เหมือนจับปลา
มันขึ้นดู
ใช่
เวลาจับทองหาทองก็จะมีหินด้วยหินมันหินเบี้ย
ใช่ครับ ครับ
ไปขายที่ไหนครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับก็คือเขาจะขายอยู่ตามริมถนนนะครับ
เอาละคุณยายขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
เราหวังว่าจะได้เยอะๆนะครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
นอกจากการร่อนทองคำแล้วชาวบ้านหาดเบี้ยก็นำหินที่เก็บได้จากริมหาดแม่โขงมาขายในหมู่บ้านซึ่งก็จะมีหินอยู่4ประเภทด้วยกันครับนั่นก็คือหินเบี้ยหินมันหินกาบและหินเหล็กไหล การเก็บหินไม่ได้เก็บกันทุกวันแต่จะเก็บตามฤดูกาลเมื่อน้ำลด ระยะเวลาประมาณ 3-4 เดือนเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ครับ
เป็น แล้ว
ถึงแล้วโอ้มีหินเยอะแยะมีหินอะไรบ้างครับเช่น
อันนี้ก็จะเป็นเขาจะเรียกหินกาบครับนี่
ครับ
อันนี้ ขายยังไง เป็นตันขายเป็นตันครับ
ตันใครเป็นตัน
ครับ
3,000 แต่หินแบบนี้โอ้โหดูไม่ธรรมดานะพี่
อันนี้เป็นหินเหล็กไหลครับ
แล้วความเชื่อสำหรับหินเหล็กไหลอย่างนี้คืออะไรครับ
ครับหินที่มีพลังดูดซับนะครับ
ประมาณว่าถ้าเจอ หินแบบนี้ก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้าในชีวิต
ใช่ครับ
หินต่อไปนะครับคือหินเบี้ย
ครับอันนี้เป็นหินเบี้ยหรือหินอีแปะ
อีแปะ
ครับผมหินอันนี้เขาจะไปปูตามทางเดินสวนหรือว่าจะไปแต่งตกแต่งภายในภายนอกก็ได้ครับได้หมด
อันนี้หินอะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็นหินมันเหมือนกันแหละครับ
ด้วย
ระวังนะครับ <laughs> อันนี้เขาจะขายเป็นตันเหมือนกันครับ
แต่พี่ครับนอกจากขายหินนะครับใช้สำหรับการทำสวนแล้วจะมีประโยชน์อื่นไหมครับ
ก็มีครับก็อย่างนี้ครับที่เขาเอามาทำเป็นประติมากรรมหินนะครับมาทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวของหมู่บ้านนะครับถ้าอยากจะเห็นแบบหลากหลายก็ต้องไปดูหลายๆที่ครับเลยไปอีกหน่อยก็จะเป็นโคกไผ่อีกประมาณ7 กิโลนะครับ
ครับ
ก็จะถึงหมู่บ้านโคกไผ่แต่ละที่ก็จะมีสถานที่ที่ให้เราดูชมแตกต่างกันไปครับ
โอเคเอาอย่างนี้
ครับ
เดี๋ยวให้ทีเจอเดินทางต่อนะครับแต่สำหรับวันนี้โอ้โหโชคดีมากที่เจอกันนะครับ
ครับผม ครับ
ไปล่อนท่องจับปลาสนุกดีนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับครับขอบคุณครับ
ครับโชคดีนะ
ครับ
จากบ้านหาดเบี้ยครูเกรกเดินทางลัดเลาะริมแม่น้ำโขงมาถึงบ้านคกไผ่ซึ่งเป็นหมู่บ้านดั้งเดิมมีมาแต่โบราณที่นี่มีกอไผ่ล้อมรอบหมู่บ้านเป็นจำนวนมากจึงได้เรียกว่าบ้านคกไผ่ครับ
ถึงแล้ววัดท่าสำราญนะครับ คือคกไผ่นั่นเองนะครับอยู่จังหวัดเลย แล้วเมื่อกี้นะครับพี่แนะนำว่าถ้าอยากรู้วิถีชีวิตชาวบ้านครบเต็มเลยต้องมาที่นี่นะครับแล้วผมนัดกับพี่ปึงนั่นเองเขาจะบอกวิธีใช้ชีวิตการประมงต้องทำยังไงต้องมีอุปกรณ์ลงเรือจับปลาอะไรยังไงนะครับ อ่ะไปกัน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม พี่ปึงใช่ไหมครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ทำอะไรอยู่เมื่อกี้นะครับ
ถ่ายรูปครับถ่ายรูปดูวิว
โอ้ สวยมาก
ครับ ครับ
แล้วพี่ปึง
ครับ
ก็เกิดที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ที่จะเรียกว่าคกไผ่
ครับ
อ๋อ แต่ผมแปลกใจว่าเอ๊ะคกคืออะไรครับ
คกนี้หมายความว่าน้ำครับแม่น้ำมันเว้าเข้ามา
ครับ
น้ำเว้าเข้ามาก็มันเป็นคก เวลาน้ำมันแห้งมันก็ จะเป็นมองที่เห็นคล้ายๆคกอะครับ
อ๋อเดี๋ยว
เขาก็เลยเรียกคกแล้วก็มีไม้ไผ่ล้อมรอบก็เลยเรียกว่าคกไผ่ครับ
อ๋อแล้วชาวบ้านมาจากไหนครับ
เริ่มมาครั้งแรกก็มาตั้งแต่ลาวครับเมื่อก่อนนั้นมันอุดมสมบูรณ์ก็ย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ มาตั้งรกรากอยู่ตรงนี้เลยครับ
ประมาณว่าชาวคกไผ่ก็มาจากสปป.ลาว
ครับ
ระบบนิเวศแม่น้ำโขงตอนล่างของไทยตั้งแต่อำเภอเชียงคานถึงอำเภอปากชมก็จะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ครับ อย่างคกที่บ้านคกไผ่หรือบริเวณที่กระแสน้ำกัดเซาะตลิ่งลึกเว้าเข้าไปเป็นลักษณะน้ำวนถือว่าเป็นอีกหนึ่งระบบนิเวศที่มีปลาชุกชุมมากเลยล่ะครับแก่งคือบริเวณที่โขดหินที่ตั้งเรียงรายสลับกันขวางทางเดินของน้ำทำให้เกิดสายน้ำเชี่ยวกรากซึ่งในอำเภอเชียงคานก็จะมีแก่งคุดคู้ที่เป็นแหล่งหาปลาและจุดชมวิวของนักท่องเที่ยวครับส่วนดอนทรายเกิดขึ้นจากการที่กระแสน้ำพัดทรายมากองรวมกันในช่วงน้ำขึ้นดอนทรายจะจมอยู่ใต้น้ำแต่เมื่อน้ำลดลงในช่วงฤดูแล้งดอนทรายจะเกิดขึ้นเป็นเกาะกลางแม่น้ำโขงมีพืชขึ้นตามธรรมชาติและเป็นแหล่งวางไข่ของนกนานาชนิดครับ
แล้วในคกปลาเยอะไหมครับ
เยอะอยู่ครับ
ทำไมถึงปลาชอบอยู่ในคกนะครับ
น้ำมันไม่พัด ครับเวลาอาหารมันลงไปมันก็มาอยู่ตรงนี้ครับน้ำมันจะวนอยู่ข้างในข้างล่าง
พูดถึงแม่น้ำก็จะมีคกและจะมีแหล่งหาปลาภาษาอังกฤษว่า
ครับ
fishery นะครับ fishery พี่เปิงครับ
ครับ
สมมติว่าเราจะหาปลาจริงต้องทำยังไง
ครับ ก็ต้องไปหาอุปกรณ์
เราจะไปหาอุปกรณ์ก่อนนะครับเราจะรู้ว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง
ครับ
พร้อมยัง
พร้อมครับ
ลุย คุณตาสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับผม
เอ๊ะทำอะไรอยู่ครับ
ดังลากกุ้ง
อ๋อนั่นแหละ
ไม่ใช่ลากปลานี่กุ้ง
ใช้สำหรับจับกุ้ง
ครับ
นะครับจะรู้จักกุ้ง
ปลาเล็กปลาน้อยมันก็ถูกอยู่ครับได้
ได้เหมือนกัน
เราโซ่ตรงนี้จะเพิ่มน้ำหนัก
ครับ ครับ
ครับ
ใช่ไหมเวลาลงในน้ำ
ครับผมให้มันลากดินไปด้วย
ลงในน้ำมัน
นี่ไม่ได้
ครับ
เรากุ้งจะอยู่ในนั้น
ครับ
ครับ
แต่ออกไม่ได้
ออกไม่ได้แล้ว
<laughs> แต่นอกจากนี้ที่บ้านมีอุปกรณ์อื่นไหมครับ
มีอยู่บางส่วนนะครับที่
โอ้ไปดูที่ก็ได้
ตะลิด
โอ้
ครับ
ไหนๆก็ได้ไหนครับเข้าไปดู
ให้ตาพาไปดู
โอเคพาไปดูนะครับอุปกรณ์อื่นๆ
ครับผม ครับผม ลุยสยาม ลุยสยาม
คุณตาครับมีอะไรบ้างเช่นตัวนี้จะเรียกว่า
โอ้ตัวนี้เขาเรียกแห
แห
หวาน สำหรับหวานปลาไม่ใหญ่นั่นเนี่ยปลาเล็กครับ
แล้วด้านหลังคุณตานะครับมี
โอ้อันนี้สำหรับดักกุ้งเหมือนกันนั่นเนี่ย
<laughs> เนี่ย อ๋อ
ดักกุ้งอันนี้มันมี รูเข้าหลายรูเนี่ย เราก็เอาหัวอาหาร เข้าเอาเหยื่อไป ไว้ข้างใน
อ๋อแต่ออกไม่ได้
แล้วก็ใส่เชือกนี่แหละ มัดหินใส่ข้างนั้นข้างนี้แล้วก็หย่อนลงไป
ครับ สุดท้ายตัวนี้เรียกว่า
ตุ้มกุ้งเหมือนกันตุ้มกุ้งตุ้มปลา
มันเป็นคนละแบบ
ได้ทั้งสองอย่าง
ปลาก็ถูก
ปลาก็เข้าได้
ปลาก็เข้าได้
กุ้งก็
กุ้งก็เข้า
นั่นล่ะ
เข้าได้
ได้
ได้สองอย่าง
เข้าตรงนี้
ครับ
ครับผม
การเลือกอุปกรณ์จับสัตว์น้ำของชาวประมงแม่น้ำโขงเขาก็จะเลือกเครื่องมือให้เหมาะสมกับฤดูกาลและตามระดับการขึ้นลงของแม่น้ำโขงครับ อย่างเช่นมองที่มีลักษณะเป็นตาข่ายขนาดใหญ่เป็นเครื่องมือที่ชาวบ้านนิยมใช้จับปลาขนาดใหญ่ในช่วงฤดูน้ำหลากครับแหเป็นเครื่องมือที่ชาวบ้านใช้จับปลาในช่วงน้ำลดโดยจะมีการทอดแหที่บริเวณหาดทรายปลาที่จับได้ก็จะมีขนาดเล็กเช่นปลามางปลาสร้อยครับต่องเป็นเครื่องมือจับปลาที่มีลักษณะคล้ายสวิงแต่มีขนาดใหญ่กว่าที่ชาวบ้านจะใช้หาปลาในช่วงหน้าแล้งโดยยืนบนโขดหินแล้วใช้ต่องตักเอาปลาขนาดเล็กที่ว่ายทวนกระแสน้ำขึ้นมาครับ
แล้วตอนนี้ Teacher Greg
ครับ
คุณพี่จะลงเรือนะครับลำนี้จะลอยหรือเปล่าเสียว ออกแล้วกลับไม่ได้ พายเรือภาษาอังกฤษว่า row the boat นะครับ row the boat อย่างนี้ก็มีเพลงด้วย Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. แล้วเรือจะจมทันทีนะครับแล้วเรือจะจมทันทีนะครับ <laughs> ถึงแล้ว ถือว่าเป็นดอนนะฮะ
ดอน ครับเป็นดอน เป็นดอนเป็นหาด
โอ้มันสวยมาก
อันนี้ ครับ
มันหาดจริงๆแล้วถ้าเราจะหาปลานะครับต้องหาที่ไหน
ครับ ก็ ตรงนี้นะครับที่มองเห็นที่เป็นนี่เนี่ย
โอ้เป็นขวด
ก็ครับเป็นขวดเป็นอะไรที่เขาวางไว้นะ
แต่ก่อนจะหาปลาก็ต้องมีพิธีกรรมนะครับต้องทำอะไรบ้างนะครับ
เราก็ต้อง บอกเจ้าที่เจ้าทาง วันนี้เรามา ใส่ดางนะขอให้ได้ขอ ให้ลูกให้หลานได้อยู่ได้กินอะไรความดีๆแล้วเราพูดไปเราก็ใส่ดางเลย
เหมือนขอพรหวังว่าจะได้ปลาเยอะๆแล้วความผูกพันฝั่งลาวกับฝั่งนี้ฝั่งไทยเป็นไงบ้างครับ
ขอพร ครับผม ฝั่งลาวเขาก็มาใส่นี่ถึงนี่เนี่ย คุยกันได้สบาย
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
ไม่ได้ว่าอะไร
เข้าใจละชาวไทยกับชาวลาวก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ
ครับผมครับผม
ได้ไหม ได้แต่ดิน
แต่ดิน
โอ้โหเสียดายเสียดายปลาจับไม่ได้เลยอ่ะ
ครับเป็นบางวันบางวันก็ได้เยอะบางวันก็ไม่ได้
ไม่เป็นไรถ้าจับไม่ได้ซื้อได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ซื้อที่ไหนครับ
ซื้อที่ปากชมครับ
อ๋อจะมีตลาด
ไปต้องมีตลาดเวลาลาวข้ามมาเขาก็ซื้อของอย่างของกินของใช้เนี่ยครับข้ามไปเป็นพวกน้ำปลา
แล้วคนไทยไปเล่า
ครับ
ไปซื้ออะไรครับ
ก็ไปซื้อสินค้าทางการเกษตรมั่ง
อืม
เป็นพวกพ่อค้าครับ
ครับ
ค้าคนกลางเขาไปซื้อมาข้ามมาไทย
เอาละคุณผู้ชมวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สนุกมากนะครับได้ใช้ชีวิตเป็นชาวบ้านเรียบง่ายนะครับ ติดแม่น้ำโขงก็ตอนเช้าไปล่อนทองแล้วเจอ2เม็ดใหญ่ด้วยสนุกดีนะครับ แล้วโชว์ทาด้วยอย่างนี้ แล้วตอนไปนะครับอยู่กับพี่ไปหาปลาแม้ว่าไม่ได้เจอปลานะครับก็ยังเป็นประสบการณ์อย่างดีแล้วสอนให้ว่าได้เยอะก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ต้องอดทนนะครับแล้วพรุ่งนี้ใครจะรู้น่าจะได้มากกว่านี้นี่แหละเป็นเสน่ห์ของวิถีชีวิตชาวบ้านแม่น้ำโขงนะครับแต่วันนี้ต้องขอขอบคุณ
ครับ
พี่เปิ้งนะฮะเป็นครูเป็นเพื่อนที่ดีนะครับแม้ว่าปลา หาไม่เจอ <laughs> เดี๋ยวข้างหน้าเราจะกลับมา
ครับ
ไปตกปลากัน
ครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับครับครับ
รายการลุยสยามจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนต่อเนาะต้องติดตามเด้อ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
แนะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาได้ทางเพจ Facebook ลุยสยาม และติดตามชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ของรายการแล้วพบกันนะครับ